มาเด้อบาดนี้เพื่อนๆ คืออยากกินยำไหมพี่น้อง เบิ่งหน้าตายำจ้ะ ยำวุ้นเส้นใส่กุ้ง กุ้งกระโตบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งจ้ะ พุ่น โตบักใหญ่เลยพี่น้อง มามาพี่น้องมากินนำกันจ้ะ คืออยากกินยำ แซ่บๆรสเปรี้ยวหวาน เยี่ยม รสชาติสุดยอดเลย เดี๋ยวเช็ดก่อนพี่น้อง สุดยอดเผ็ดได้ใจมากเลยค่ะ บักเกียเกียพี่น้อง กับแกล้มย่างดีเลยพี่น้องจ้า กับแกล้มชั้นเลิศ เบิ่งกุ้ง ตัวบักใหญ่เลยจ้ะโอ้สุดยอดเลยจ้ะ กินกุ้ง คือฮอดพ่อกับแม่เด้พี่น้องเอ้ย อยากไปกินกับพ่อกับแม่เนาะพี่น้อง แต่ว่าพ่อกับแม่ มักกินอาหารอีสานครับ <laughs> ผู้เฒ่า ป่นปลาลวกผัก ข้าวเหนียวตำแจ่วเพิ่นก็แล้วล่ะพี่น้อง แซ่บ <coughs> ใส่วุ้นเส้นพร้อมบาดนี้วุ้นเส้นก็เหนียวๆบาดนี้พี่น้องเอ้ย เผ็ดได้ใจเลยจ้ะแซ่บ ขออนุญาตมือเด้อพี่น้อง อีกจักคำก่อน ไปแล้วเด้อจ้า ขอตัว ไปกินยำก่อนพี่น้อง